ขึ้นยัง
ธรรมดาธรรมดอย
ปิดกระจกหรือเปิดกระจกดีพูน
ขึ้นแล้วแม่
อ้าว
เย้
เย้ ชอบไหม
ชอบนะ
สนุกไหม
นก
สนุก
ดันดาเปล่า
ดันดา
เมื่อกี้ว่าดมกาวกันไม่ไหว
ดันดา
ดมยาซอสไหมสนุกไหมมีความสุขไหม
สนุกมาก
จูนไม่ไหวเลยมีคนนึงมีใครบางคนเกิดใหม่เกิดแล้วเกิดอีกใช่ไหม่
อารมณ์ชาวอะ ใช
พูดกันได้ทั้งวันเลยนะเฮีย
ใช่ควีนมากสนุกมากกล้องไหนนะ
สนุกสนานไหม ชอบไหมให้สอนสมาธิจูนซอสสองกล้องไปเลย
สองกล้อง แพงมาก
อ้าวลืม
แพงมาก
อ่ะ เย้ มาสมาธิจูนซอสไพศาลมาก
แพงมากคมมากยอดดอยมากอัปเกรดสุดๆเออแล้วก็โอ้โห
ฟิน
firm เนาะเออว่าแบบ
สวยขนาดมันอยู่ไหมสวย
คือ มันคือการควบคู่
ก็สว่าง
กับปัญญา
แม่ซอสมาให้ทุกทางเลยเห็นไหมให้หม่ำๆอะไรอร่อยด้วยแถมให้ศัลยธรรมของฟินๆด้วยเนี่ยโอ้โห
ใช่ ทุกรู ใช่ เปิดเป็น
อร่อย
รอบสดเนี่ยต้องเบอร์ไหนเนี่ยดูสิมาทุกทางชอบไหม
มาก เปิดทุกรูชอบมาก
ชอบ
เป็นอะไรที่ฟินเนาะ
ควีนมาก
จริง
เปิดทุกประสบการณ์เลยเนาะ
จริงเปิดรับหมดไม่ได้ว่าบล็อกว่าจะต้องแบบมาแค่ทางทางเดียว
ใช่
เคยเจอไหมเนี่ยรอบสดแบบนี้เนี่ย
เท่านั้น
ไปเจอ
ไม่เคย
<laughs> ต้องขยี้บ่อยๆ
ถ้ามาก็คงแบบถ้าสมมติว่าเรียนสดที่อื่นก็อาจจะแบบว่ามาแบบว่ามาเรียนแล้วก็จดอะไรเงี้ยเนาะเลคเชอร์แล้วก็
อาจจะไม่ฟินก็ได้
กลับบ้านกันกินข้าวกล่องแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ย
เงียบก่อน <laughs>
กินข้าวกล่อง แต่อันนี้กินข้าวซอสไง
ต้องมีประชุมปรึกษาอะไรอย่างงี้ไง
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
นี่คือควีนมาก
สนุกเนาะ
สนุกมากแล้วก็คมมาก
มีแต่เรื่องหลั่นล้า
รัวๆเลยเวิร์กช็อปแล้วก็ได้แบบได้เป็นเลยเห็นไหมเนาะพี่พรก็เป็นเลย
แล้วเร็วมากเลย
นี่ไงพี่พรขยี้เรื่องนี้ที่พี่พรบอกว่าก่อนหน้านี้
เสี้ยววินาทีเลยนะเนี่ย
ก่อนที่จะมาก็คือเหมือนเป็น feel ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนก่อนที่จะมาก็ทะเลาะกับตัวเองเหมือนมันมีของเก่ากับของใหม่
ใช่ ใช่
ตอนเรียนออนไลน์อ่ะคือมันแบบเอ๊ะมันตีกันของเก่าของใหม่มันตีกันอ่ะเนี่ย
อืมอืมใช่
แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วพอมันทะเลาะกับตัวเองไม่จบก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยพอแล้วกูไม่อยากฟุ้งซ่านไม่อยากคิดไปเองแล้วไม่อยากทะเลาะแล้วก็
อืม
ให้เขาลองอธิบายที่
เลย อ่ะ
เรื่องมันเป็นยังไง
ก็เลยตัดสินใจมา
มันมีจุดที่
อืม
เถียงกับตัวเองใช่ไหมล่ะรับของใหม่กับของเก่ามาตีกันอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่อย่างเช่น เคยเป็นไหมที่บางครั้งที่เรานั่งสมาธิแล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะมัน มันไม่อิ่ม